ครับมาพบกับตาเวอร์ไทม์นะครับในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ว่าเด็กเก็บบอลนะครับอย่าลืมนะครับไลฟ์สดนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผ่านช่องทาง TikTok นะครับที่ชื่อช่องว่าตามิวนิกนะครับผมมีสองช่องนะ TikTok นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ชื่อว่า Overtime นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับเวลาไลฟ์จะได้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมจะวิเคราะห์ทุกลีกทุกมุมนะครับเดี๋ยวจบที่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับทุกลีกทุกมุมเลยนะครับฟุตบอลนะครับในวันนี้นะครับ ยังพอมีให้เลือกจัดสรรกันอยู่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบอลยุโรปนะครับบอลเอเชียอย่าง China Super League นะครับ Chinese Super League นะครับมาเลเซียซูเปอร์ลีกนะครับนี่คือรายการฟุตบอลในวันนี้นะครับรวมไปถึงตอนกลางคืนด้วยค่ำคืนนะครับผมหนึ่งทีมเลยนะครับอย่าลืม กดติดตามไว้ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้ไปลุยที่ศึกฟุตบอลนอร์เวย์นะครับเป็นลีกใหญ่เลยของนอร์เวย์นะครับเป็นทางด้านสตาร์เบกนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านอย่างสตอมก็เซตนะครับสำหรับคู่นี้นี่เจอกันครั้งหลังสุดนะครับเป็นบ้านของสตาร์เบกเองนะครับที่เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมนั้นสุดนะครับของทางด้านสตาร์เบกเจ้าบ้านนะครับเจ้าถิ่นเนี่ยแพ้ทางด้านทอมโซ่นะครับบุกออกไปพ่ายทางด้านทอมโซ่ สองหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งสตอมก็เซตเองนะครับก็ไปบุกแพ้ทางโมมาเหมือนกันนะครับสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับห้าเกมหลังสุดของสตาร์เบกนะครับเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยแพ้ไปสามเกมและเสมอไปหนึ่งเกมนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่าง Storm g o s s e t นะครับถือว่าห้าเกมหลังผลงานใช้ได้เลยนะครับถ้าไม่นับที่แพ้โมนะครับแล้วก็แพ้ทางด้านฮาริซุนไป สองหนึ่ง สามเกมชนะรวดนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่าง Storm g o s s e t นะครับถ้าดูเรื่องผลงานนะครับยังบอกเลยว่าทางทีมเยือนภาษีดูดีกว่านะครับไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับสภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นก่อนนะครับ Stabæk นะครับวันนี้จะใช้นะครับเป็นทางด้านมูฮาก้านะครับบาเคนก้านะครับจับคู่กันทางด้านอ่าเครปเปอร์โฮปนะครับลงบัญชาการเกมลุกให้กับทางด้านอย่างสตาร์เบกส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างสตอมก็เซตนะครับก็จะใช้ทางด้านเอ็มมานูเอลดานโซนะครับคอยขับเคลื่อนเกมกับทางด้านเฮอร์มันสตานเกลนะครับลงบัญชาการให้กับฝั่งทีมผู้มาเยือนนะครับเลดกำแพงคู่นี้เปิดมาให้ทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างสตอมก็เซตนะครับเป็นต่อที่ปอปา เท่านั้นนะครับด้วยอันดับตารางคะแนนตอนนี้สตาร์เบกนะครับอันดับเก้านะครับส่วนทางด้านสตอมก็เซฟอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางล่าสุดนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะเรื่องฟอร์มนะครับและคู่นี้เป็นห้าเกมหลังที่เคยพบกันนะครับเป็นทางสตอมก็เซฟที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับห้าเกมสุดเนี่ยหลังสุดนะครับสตาร์เบกชนะได้แค่เกมเดียวนะครับจากที่เคยพบกันมานะครับความน่าจะเป็นนะครับขอเลือกมองความดุดันและบวกกับฟอร์มที่ดีนะครับไปที่ทีมผู้มาเยือนนะครับอย่าง Storm g o d s e t นะครับ